มีชื่อไม่ปรากฏมียศไม่ลือชา มาแต่ข้างหลังจะไปข้างหน้า อยู่ต่ำกว่าฟ้าอยู่สูงกว่าดิน ธัมโมหเวรคติธรรมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม บทกลอนนี้มีความหมายลึกซึ้งและเชื่อมโยงกับแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนา โดยแต่ละวรรคสอดแทรกคำสอนที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลึกซึ้งดังนี้ มีชื่อไม่ปรากฏมียศไม่ลือชา ความหมาย ผู้ที่ประพฤติดีประพฤติชอบแต่ไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือไม่มีชื่อเสียงในสังคม ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่โดดเด่น หรือเป็นที่ยกย่อง ข้อคิด ความดีไม่จำเป็นต้องโด่งดัง การทำความดีไม่ได้ต้องการการยอมรับจากผู้อื่น หรือสังคม เพราะความดีที่แท้จริงคือสิ่งที่เกิดจากจิตใจที่บริสุทธิ์ และความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น การไม่ยึดติดกับชื่อเสียง ชื่อเสียงและยศถาบรรดาศักดิ์เป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน และเป็นเพียงสิ่งสมมติที่สังคมสร้างขึ้น ผู้ที่ยึดติดกับชื่อเสียงอาจเผชิญกับความทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นหมดไปแต่ผู้ที่มุ่งมั่นทำความดีโดยไม่หวังผลย่อมได้รับความสุขจากภายใน ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน คนที่ทำงานเบื้องหลังโดยไม่หวังผลตอบแทน เช่นอาสาสมัคร หรือผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่แสวงหาผลประโยชน์ มาแต่ข้างหลังจะไปข้างหน้า ความหมาย คนที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ หรืออยู่ในตำแหน่ง ที่ไม่มีใครมองเห็นแต่ด้วยความพยายามความอดทน และการประพฤติธรรม จะสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งหรือสถานะที่สูงขึ้นได้ ข้อคิด ความก้าวหน้าด้วยความดี ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเริ่มต้นจากจุดที่ดีเสมอไปแต่ขึ้นอยู่กับความพยายามในการทำสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม ความเพียรนำไปสู่ความสำเร็จ แม้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ หรือเบื้องหลังแต่ถ้ามีความเพียรและตั้งใจทำความดีย่อมสามารถก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน พนักงานที่เริ่มต้นจากตำแหน่งเล็กๆ แต่ด้วยความขยันและซื่อสัตย์ย่อมได้รับการเลื่อนตำแหน่งในอนาคต อยู่ต่ำกว่าฟ้าอยู่สูงกว่าดิน ความหมาย ชีวิตมนุษย์อยู่ในสภาวะที่อยู่ระหว่างสิ่งที่สูงส่ง ฟ้า และสิ่งที่ต่ำต้อย ดิน หมายถึงการดำเนินชีวิตที่ต้องหาสมดุลระหว่างความดีงามและความเป็นจริงของโลก ข้อคิด สมดุลระหว่างโลกธรรมและธรรมะ มนุษย์ต้องดำเนินชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความปรารถนา และความทุกข์แต่การประพฤติธรรม จะช่วยให้เรารักษาสมดุลระหว่างชีวิตทางโลก และการพัฒนาจิตใจ การรู้จักหน้าที่ เราต้องรู้จักหน้าที่ของตนเองทั้งในฐานะที่เป็นมนุษย์ ที่ต้องทำงานและใช้ชีวิต ในสังคม และในฐานะผู้ที่ต้องพัฒนาจิตใจเพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริง ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่ยังคงมีจิตใจที่สงบ และใช้ชีวิตด้วยความมีคุณธรรม ธัมโมหเวรคติธรรมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ความหมาย ผู้ที่ดำเนินชีวิตตามหลักธรรม และประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องย่อมได้รับการคุ้มครองจากธรรมเอง ข้อคิด ธรรมะเป็นเกราะป้องกัน การปฏิบัติธรรมไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีความสงบสุข ในจิตใจ แต่ยังเป็นเกราะป้องกันจากสิ่งชั่วร้ายและภัยอันตรายต่าง ฮ่าฮ่ากฎแห่งกรรม ผู้ที่ทำความดีย่อมได้รับผลแห่งความดีไม่ว่าจะในรูปแบบของความสุขความสำเร็จ หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน คนที่ปฏิบัติธรรมและดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ย่อมได้รับความไว้วางใจและความเคารพจากคนรอบข้าง สรุปข้อคิดจากบทกลอน การทำความดีไม่ต้องการการยอมรับ ความดีที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจไม่ใช่ชื่อเสียงหรือยศถาบรรดาศักดิ์ ความเพียรและความอดทนสำคัญกว่าการเริ่มต้น แม้จะอยู่ในจุดที่ต่ำกว่าแต่ หากมีความเพียรย่อมสามารถก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่าได้ การดำเนินชีวิตต้องมีสมดุล การหาสมดุลระหว่างชีวิตทางโลก และการพัฒนาจิตใจจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครอง การประพฤติธรรมไม่เพียงแต่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์แต่ ยังนำพาให้ชีวิตประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ข้อคิดเพิ่มเติม บทกลอนนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิตด้วยความดีงาม โดยไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอกเช่นชื่อเสียงหรือยศถาบรรดาศักดิ์แต่ให้มุ่งมั่นในสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม เพราะธรรมย่อมเป็นเครื่องคุ้มครองผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมเสมอ